สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็นำเสื้อสวยๆมาให้ชมหลายแบบหลายสไตล์นะคะสำหรับเสื้อชิ้นนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมผ้าฝ้ายนะคะ เข็นมือทอลายอัดกาวสวยมากค่ะ สีสวยด้วยนะคะสำหรับใส่หน้าหนาวนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ตารางไซส์ก็จะมีด้านหลังนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ราคานั้น หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็จะบวกอีก หกสิบ บาทนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับสีสันแล้วก็ทรงสวยด้วยนะคะ ใส่แล้ว สวยเก๋แน่นอนนะคะ สีสันนั้นสวยงามมากค่ะ ทักทายมาได้นะคะ ราคาแจ้งไว้ อ่าถ้าเก็บปลายทางก็จะบวกอีก หกสิบ บาทนะคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับอ่าสีสันแล้วก็ทรงสวยด้วยนะคะ เก๋ไก๋อ่าตารางไซส์ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ เช็คไซส์รายละเอียด เสร็จแล้วค่อยสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยากให้อ่าทุกท่านเช็ครายละเอียดให้ดีก่อนค่ะ